สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ครับท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่าพื้นที่สน.ประเวศครับมีโครงการพิเศษนะครับที่เรียกว่าใช้เครือข่ายวิทยุเครื่องแดงให้ประชาชนครับแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมที่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นนั้นตำรวจบอกว่าอยากได้สายหรืออยากได้พลเมืองดีค่อยๆแจ้งมายังตำรวจนะครับแล้วก็เชื่อว่าโครงการนี้สามารถติดตามคนร้ายได้อย่างรวดเร็วครับคุณรัฐพล
ครับแขกรับเชิญที่มานั่งในร่วมรายการในวันนี้นะครับซึ่งเป็นรองผู้กำกับฝ่ายปราบปรามสน.ประเวศนะครับพันตำรวจโท Padej Phubupphakanchana นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนักวิทยุสมัครเล่นที่จะมาพูดคุยในการใช้วิทยุนะครับคุณทรงพลศรีเพ็ญนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ เอาเริ่มต้นจากสน.ประเวศก่อนคิดยังไงเกี่ยวเกี่ยวกับโครงการใช้วิทยุเครื่องแดงมาช่วยแจ้งข่าวสารฮะ
ครับ
ครับก็ ความเป็นมาก็คือเดิมดั้งเดิมเนี่ย
ครับ
สมัยที่ ผมเป็นรองผู้กำกับอยู่ที่สน.สายไหมเนี่ย
ครับ
ครับ
ตอนนั้นได้ทำวิทยุเรื่องชุมชนวิทยุชุมชนแล้วก็ ก็มี
วิทยุชุมชนนี่คือวิทยุที่ออกอากาศ
ใช่ใช่ครับใช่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 ครับวิทยุเอฟเอ็มนะฮะ
สามารถเปิดฟังได้ทางวิทยุทั่วไปฮะ แล้วแล้วมาเป็นโครงการนี้ได้ไงฮะ
ก็ก็ เอ่อเห็นว่าปกติเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะการสื่อสารทางเดียว
ครับ
ก็คือจะบอกก็ทำลักษณะสถานีวิทยุเนี่ย แจ้งข่าวอาชญากรรมไปด้วยแล้วก็
อ๋อ อ๋อคือสถานีวิทยุเนี่ยพูดง่ายๆประชาชนเข้าร่วมรายการเราก็แจ้งข่าวสารมา
แนะนำ ใช่ครับ
อืม
ก็ ทางวิทยุก็จะบอกไปว่ามันมีเรื่องอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นในในในสน.สายไหม
ครับ
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยเวลาที่จะ ทางที่เขาจะกลับสื่อสารกลับมาเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ทำแต่มีโครงการเดิมว่าจะเอ๊ะน่าจะเป็น
อื ม
ใช้วิทยุ ซึ่งสามารถติดต่อได้แล้วก็ตั้งศูนย์ขึ้นมาแล้วก็รับแจ้งว่ามีเหตุอะไรยังไงเพื่อจะได้เร็วขึ้นนะแทนที่จะใช้วิธีโทรศัพท์
ครับ อืม อืม อ่า
ก็อย่างเงี้ยก็เลย
เพราะสามารถเหมือนกับพูดโต้ตอบกันได้เลย
ใช่ใช่ครับ
คือโทรศัพท์นี้เราอาจจะแบบแหมกว่าจะหมุนหมายเลขอะไรได้นี่ก็นานใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใช้วิทยุอย่างนี้ปุ๊บนี่กดปึ๊กปึ๊กนี่ถึงตำรวจเลย
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่า
ถ้าประชาชนนะท่านรองครับตอนที่อยู่พื้นที่สายไหมตอนนั้นวิทยุชุมชนผลตอบรับกระแสในการแจ้งเหตุอาชญากรรมมัน มันช่วยได้เยอะไหมครับ
ก็ ก็ทางสถานีก็จะมีแฟนคลับเขาเรียกชมรมผู้พิทักษ์สายไหม
ครับ
ก็สถานีก็ชื่อเดียวกัน
อืม
คราวนี้เนี่ยเมื่อ เมื่อเห็นว่ามันมีปริมาณเยอะขึ้นอย่างเงี้ยแต่การสื่อสารมันจะเป็นไม่ค่อยดีเนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
ก็กำลังจะทำพอดีผมก็ย้ายมารับราชการที่อื่นก็
ครับ
โครงการนี้ก็คงจะทำต่ออะไรลักษณะแบบนี้นะก็
อืม
เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาก็มารับราชการที่ประเวศก็คิดว่าเอ๊ะโครงการนี้น่าจะเอากลับมาเพราะว่า
ครับ
วิทยุ ว.แดงเนี่ย เป็นวิทยุเครือข่ายเป็นความถี่ของประชาชนซึ่งสามารถไปซื้อได้เลย
ครับ อืม
แล้วไม่ต้องไปไปสอบไม่ต้องไป ไปขออนุญาตถึงอะไรเนี่ยซื้อง่าย
ครับ
ครับ
ก็ถ้าเอามาใช้แล้วใช้ในเรื่องของการแจ้ง ข่าวเรื่องอาชญากรรมหรือเฝ้าฟัง
ครับ
แล้วเราสื่อสารไปบอกว่าตอนนี้มีเหตุเกิดขึ้นตรงนี้แล้วชาวบ้านช่วยฟังเนี่ย
ครับ
อืม
มันมันจะทำให้ ในเรื่องของการป้องกันและการปราบปรามอาชญากรรมเนี่ย
ครับ
จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
ที่ผ่านมาสมมติว่าผมไปเจอเหตุแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
การการเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่มันทำให้เกิดความรวดเร็วและช้ายังไงบ้างสมมติว่าแจ้งไปหนึ่งเก้าหนึ่งหรือไม่บางคนประชาชนก็อาจจะไม่รู้เบอร์โทรโรงพักตรงนี้ฮะ
อ๋อ ครับ ครับ คือหนึ่งเก้าหนึ่งง่าย
ครับ
กดหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นโทรศัพท์จะแจ้งไปที่ศูนย์วิทยุของผ่านฟ้า
ครับ
ผ่านฟ้าก็จะวิทยุแจ้งมาที่กองบังคับการ
ครับ
หรือบางทีก็จะส่งมาทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
อืม
นะฮะอินเทอร์เน็ต
ครับ
ซี สาม ไอ เรียก ซี สาม ไอ
อืม
ก็ถ้าที่โรงพักขัดข้อง
ครับ
ครับ
มันก็จะจะจะแจ้งไม่ได้ก็จะเป็นลักษณะของการส่งสัญญาณทางวิทยุไปที่กองบังคับการ
อืม ครับ
กองบังคับการก็จะส่งมาที่โรงพักโรงพักก็จะแจ้งสายตรวจออกไประงับเหตุซึ่งมันมีขั้นตอนหลายขั้นตอน
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราใช้โครงข่ายตัววิทยุ ว.แดงเนี่ย
ครับ
ประชาชน สามารถแจ้งได้เลย
อืม
แจ้ง ในพื้นที่ซึ่งถ้าเรามีแนวร่วมเยอะๆ
ครับ
ก็แจ้งมาที่โรงพัก
อืม
โรงพักก็แจ้งได้เลยหรือแจ้งไปที่หัวหน้าสายตรวจ
ครับ
ซึ่งตรวจอยู่ณขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
ซึ่งซึ่งโครงการนี้ผมจะมีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งสำหรับให้หัวหน้าสายตรวจเขา
ครับ
ถือติดตัวไว้
อืม
ก็สามารถสั่งการให้ทางสายตรวจลงไปที่เกิดเหตุ
อืม
ครับ
ทันทีมันก็ ย่นระยะเวลาของการ
เดี๋ยวฮะคือคือปกติในวิทยุตำรวจเนี่ยจะใช้ลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้
ถูกต้องครับ
แล้วเสร็จปุ๊บในคราวนี้หัวหน้าสายตรวจจะต้องมีเครื่องนี้อยู่ด้วยอีกเครื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
หัวหน้าสายตรวจคือร้อยเวรสองศูนย์
ใช่ครับถูกต้อง
อ่าเขาจะมีเครื่องนี้อยู่ด้วย
ใช่ครับ
คือมีอยู่ประจำรถ
ถูกต้องครับ
หรือประจำตัวอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับผม
เหมือนรองท่านรองกำลังจะบอกว่าถ้าหากแจ้งผ่านหนึ่งเก้าหนึ่งขั้นตอนแต่ละกว่าจะมาถึงตำรวจที่สนกว่าจะถึงสายตรวจไปถึงจุดเกิดเหตุใช้ระยะเวลานาน
อืม ครับ
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ปุ๊บถึงร้อยเวรสองศูนย์อยู่ในที่เกิดเหตุเลย
แต่ถ้าตัวนี้ ถึงทันทีเลย
ถูกต้องครับ
ครับ
อืมคือ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่ากรณีเมื่อมันมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เราเราสามารถแจ้งย้อนกลับไปในในในเครือข่ายวิทยุ
ครับ
ว.แดงว่าตอนนี้มันมีเหตุเกิดขึ้นตรงนี้นะลักษณะคนร้ายเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
ก็ประชาชนก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ
ครับ
อืม
แค่เดินออกมา จากตัวตัวบ้านนะออกมาดูบนถนน
อืม ครับ
เห็นคนร้ายผ่านก็แจ้งกลับไปว่าตอนนี้ผ่านแล้ว
อ่าคนร้าย
ผ่านตรงนี้ไป
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้
ถูกต้องครับเราก็ เราก็
เราก็จะได้เบาะแสเบื้องต้นอืม
ถูกต้องครับก็แจ้งกลับไปว่าตอนนี้เห็นผ่านตรงนี้ตรงนี้นะ
ครับ
ก็สายตรวจก็จะได้ไปดัก
อืม
ถูกก็มีโอกาสในการที่จะจับคนร้ายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ได้เร็ว ครับอ่าท่านท่านผู้ชมอาจจะงงๆนิดนึงในประเด็นเรื่องของการแจ้งผ่าน
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งบางครั้งทำไมตำรวจมาช้า
ครับ
คืออย่างที่ท่านรองบอกนะฮะคือขั้นตอนการแจ้งก็คือว่าโทร
อธิบายแล้ว
หนึ่งเก้าหนึ่ง กริ๊ง
ครับ
รับปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปคือทาง หนึ่งเก้าหนึ่ง จะต้องแจ้งมายังไงฮะ
กองบังคับการ
เขาจะพิมพ์ครับ เข้าไปที่ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
ครับ
ครับ
ก็เรียก ซี สาม ไอ
สี่สามไอครับ
ครับ ซี สาม ไอ ก็ถ้าก็จะส่งมันจะไปขึ้นที่โรงพักครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติทางบางโรงพักเนี่ยเกิดมันขัดข้องขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็ จำเป็นจะต้องแจ้งไปที่กองบังคับการ
ครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดซี
ที่ที่โรงพักอยู่
สาม ไอ เข้าไปที่โรงพัก
ใช่ครับโรงพัก
ลืมเปิดดูนี่เป็นเป็นไปได้ไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพนักงานวิทยุประจำอยู่แล้ว
ครับ
เขาเขาจะเห็นอยู่แล้ว
ซึ่งก็ต้องดู จะต้องดู
แต่คือขั้นตอนการ
แต่ว่ามันมีมันบางครั้งมันจะมีการ error บ้างเพราะมันเป็นระบบ
อ่า อันนี้นะหนึ่งของประชาชนแจ้งขั้นตอนที่สองคือหนึ่งเก้าหนึ่งรับ
ครับ
แล้วก็จะจะแจ้งมา ซี สาม ไอ มายังโรงพัก
ใช่ครับ
แล้วจากโรงพักนี่ทำไงต่อฮะ
ก็จะแจ้งมาที่สายตรวจ
สายตรวจ
รถสายตรวจ
ใช่ครับ
ครับอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นนี่นี่ครบครบขั้นตอนยังไปถึงที่เกิดเหตุยังฮะ
อันนี้คือจะไปที่เกิดเหตุ
อ่ะถ้าเกิดเป็นขั้นตอนอย่างนี้คือว่าประชาประชาชนเนี่ยแจ้งมาโดยตรงเลย
ใช่แจ้งปุ๊บเนี่ย
ตำรวจถึงตำรวจเลย
ใช่ครับ
อืมก็คือลดขั้นตอนไปสองสามขั้นตอนเลยนะฮะ
ก็ตำรวจก็สามารถไปได้เลย ลดเลยครับ
ครับ
อ่านี่เป็นเรื่องดีๆเลยนะฮะ
ครับ
ก็มาถึงมองถึงโครงการวิทยุเครื่องแดงตรงนี้ทางสน.ประเวศมีแนวคิดมีโครงการจะดำเนินการยังไงครับ
ก็ตอนนี้ก็คือว่า เข้าไปประชาสัมพันธ์ให้กับทาง ชุมชน
ครับ
ครับ
ประประธานชุมชน ธนาคารร้านค้าทองซึ่งเขามีอยู่แล้วมีอยู่อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็หมู่บ้านจัดสรรซึ่งมียามรอพอเนี่ยรักษาอยู่เนี่ยก็เอามาแล้วเราก็มารวมกันว่า
ครับ ครับ จริงๆรปภบางแห่งก็มีวิทยุอย่างนี้แล้วอืม
มีอยู่แล้วครับเราก็มาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยทางประเวศเนี่ยจะใช้ ช่องความถี่ห้าสิบสี่นะ
สมมุติว่าไปให้
ก็ ใช่ครับก็เอามาแล้วก็
อ่า
มาเราก็มาอบรมหน่อยเพราะว่า ในการที่จะใช้งานในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ
จะได้มีทักษะก็เราก็จะเอา วิทยากรซึ่งมีความรู้อย่าง วี อาร์ หรือว่าอย่างทางด้านตำรวจเนี่ย
ครับ
ในเชิงของการแจ้งรูปพรรณตำหนิรูปพรรณหรืออะไรลักษณะ
อืม ครับ
ก็ให้ความรู้เขาแล้วก็มารยาทในการใช้วิทยุ
อืมอืม
ครับ
นะฮะที่ถูกต้องควรจะทำยังไง
ครับ
มันก็จะเกิด เป็นแนวทางเดียวกันแล้วก็ไม่สเปะสปะ
ครับ
แล้วก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ในพื้นที่ของสน.ประเวศเองตอนนี้ชุมชนมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนและในการคัดเลือกคัดกรองบุคคลที่จะมาเป็นเครือข่ายวิทยุเครื่องแดงมีขั้นตอนการพิจารณายังไง
ก็ตอน ตอนนี้ตอนนี้พื้นที่ประเวศเนี่ยมีสี่สิบกว่าตารางกิโลเมตร
ครับ
ครับ
ก็มีชุมชนทั้งหมดห้าสิบสี่ชุมชน
อืม
แล้วก็หมู่บ้านจัดสรรอีกต่างหาก
ครับ
นะครับแล้วก็ธนาคารร้านค้าทองอะไรต่างๆเนี่ยเราก็
อืม
ตอนนี้ก็ ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับว่าเรามีโครงการแบบนี้ใครจะร่วมบ้างแล้วก็
อืม ครับ
วิทยุเนี่ยก็ราคาไม่ไม่ไม่แพงซึ่งถ้าเป็นอย่างมือสองแบบนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท
อืม
ครับ
อืม
พันหนึ่งสองพันประมาณนี้นะครับก็
ครับ
ก็สามารถไปซื้อมาง่าย
อืม
แล้วก็ เมื่อทุกคน
ครับ
เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการ นัดว่าฝึก
อืม
อบรมกันวันที่เท่าไหร่ยังไง
ครับ
เปิดโครงการแล้วก็ทำการฝึกอบรมไปการคัดเลือกก็คงไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายเพราะว่าปกติเนี่ยประชาชนทั่วไปสามารถ
อืม ครับ
ซื้อหาได้อยู่แล้ว
ทีนี้คือถ้าเกิดใช้วิทยุเครื่องแดงมันก็ต้องมีเสาที่เป็น center อยู่ต้นหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ตรงนี้เราเราครอบคลุมได้ถึงสี่สิบตารางกิโลเมตรไหมถ้าเกิดใช้วิทยุแบบนี้
ก็มีทีมที่เป็นช่างที่ทางเทคนิคเขาก็เป็นดำเนินการให้อยู่ครับ
สามารถดำเนิน
ซึ่งควบคุมได้ตอนนี้ก็ได้ทดสอบแล้วว่าควบคุมได้ทั้งสี่สิบตารางกิโลเมตร
ครับ
ครับผม
ลงทุนเยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะครับ ก
อืมใช้ตั้ง
็ได้รับ